โอเค one two three หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
ซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
ครับเซ็ตติดลบ เก้าจุดห้าสอง อยู่ที่ หนึ่งสองเจ็ดแปดจุดเจ็ดสี่ ครับวนเวียนอยู่แถวนี้แหละ พันสามนี่แหละดันไปต่อไม่ได้นะครับ ไร้ปัจจัยหนุนครับจับตาตัวเลข พี ซี อี ของอเมริกาคืนนี้แล้วก็น่าจะผ่านไปแล้วสัปดาห์หน้าเกาะติดการแถลงนโยบายของรัฐบาลยุคใหม่ครับของท่านอนุทินชาญอะไรสักอย่างชาญวีรกุลปะ ประมาณนี้นะครับ บทวิเคราะห์จาก InfoGuest ครับ ตัวที่หนึ่ง ที เอส ที เอช
ที เอส ที เอช ราคา เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ บวก สี่ สตางค์ค่ะ
ครับที่จริงก็คือ Tata Steel นะครับมี banker เข้านะครับวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนทำให้หุ้นดันตัวขึ้นไปนะครับตอนนี้ก็ลุ้น rebound ครับต้องไปเบรกต้านแข็งแรงอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด สตางค์ก่อนนะครับต้านสำคัญนะครับตรงนี้แนวรับจะอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม สตางค์ครับต้านจะอยู่ที่ตรงนี้แหละ แปดสิบเอ็ด สตางค์ครับ time frame สิบห้า นาทีของทาทาครับ ทาทาสตีลเนาะไม่มีอะไรครับ sideway ครับ time frame week พ่อมองว่าพ่อมองว่า สวยถ้ายืนเหนือ แปดสิบเอ็ด สตางค์ได้นะครับสำหรับ ที เอช ที เอช
ที เอส ที เอช เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล
นะ อ่าพอเข้าใจว่าเป็นเกี่ยวกับขายเกี่ยวกับเหล็กนะ นะสำหรับทาทาสตีลนะครับ ซูมเข้าไปอ้าวซูมได้ไหม ลูกได้เปิดไหม ไม่ได้เปิด <laughs> อ่าโอเคไม่เป็นไรเปิดที่เจ็ดสิบสามสตางค์ครับขึ้นไปสูงสุดที่เจ็ดสิบเจ็ดแล้วก็ปิดโดดที่เจ็ดสิบเจ็ดสตางค์ครับ ก็จะมี อาร์ เอส ไอ ห้าสิบแปดจุดสี่สี่ครับ volume เข้าสิบล้านครับ volume นะไม่ใช่ value นะตอนนี้นะ volume เข้าสิบล้านเพราะตั้งใหม่แล้วนะครับ ส่งกราฟสวยครับลุ้นกลับต้องไปดู time frame week เขามี banker เข้าด้วยใช่ป่ะ time frame week มี volume เข้าเก็บนะครับค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับแท่งเขียวตั้งนานแล้ว สำหรับ ทาทาสตีลครับ
แนวรับ เจ็ดสิบสอง สตางค์ แนวต้าน แปดสิบเอ็ด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น แปดสิบห้า สตางค์ค่ะ
แก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับ <laughs> ใช่ไหม ตัวต่อไปครับตัวที่สองครับ เอ เอ ไอ
เอ เอ ไอ ราคา ห้าบาทห้าสตางค์ บวก สิบสี่ สตางค์ค่ะ
ตอนนี้เป็นอาหารสัตว์นะถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ เจาะ overbought นะลูก แนวรับจะเป็นบวกสิบสี่สตางค์ถือว่าบวกเยอะ แนวรับจะเป็นสี่บาทแถวแถวแปดสิบห้า แปดสิบหกสตางค์นะครับแนวรับนะครับ ต้านก็จะไปรอลุ้นเบรกห้าบาทยี่สิบสตางค์ครับถ้าเบรกได้ก็มีลุ้นไปต่อเหมือนกันแต่ มองว่าปิดสวยครับสำหรับ ที เอ ไอ แหมเกือบไป
เอ ไอ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายอาหารสัตว์เลี้ยง
ครับ
ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผลค่ะ
ก็ส่งกราฟ time frame day มองว่ามองว่าสวยแต่ว่ามีขยับดันตัวขึ้นแล้วทิ้งดันตัวขึ้นแล้วทิ้งลองดูดูไส้นะครับใช่ป่ะ ประวัติประวัติไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ กลับไป อี ฟิน เอ เอ ไอ ส่งกราฟสวยครับลุ้นเบรก อี เอ็ม เอ สองร้อยนะตัวนี้ ตอนนี้เขายืนอยู่ที่ยืนเหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อยครับ เปิดที่สี่บาทเก้าสิบครับขึ้นไปสูงสุดที่ห้าบาทห้าสตางค์ปิดโดนนะครับตัวนี้ ก็เบรกไปทุก อี เอ็ม เอ แล้วครับโดยเฉพาะเบรก อี เอ็ม เอ สองร้อยสี่บาทเก้าสิบเจ็ดครับขึ้นไปยืนเหนือเป็นห้าบาทห้าสตางค์ครับ volume ไม่เยอะครับสี่ล้าน อาร์ เอส ไอ หกสิบจุดสามเก้าครับ
แนวรับ สี่บาทเก้าสิบสตางค์ แนวต้าน ห้าบาทยี่สิบสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น ห้าบาทสามสิบห้าสตางค์
เขาเรียกว่าพักพอแล้วสะสมนานแล้วนะครับน่าจะลุ้นไปต่อนะครับถ้ายืนเหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อยสี่บาทครับก็คือห้าบาทได้นานๆนะครับตัวนี้เป็นจุดแรกของการเบรก ต้าน อี เอ็ม เอ สองร้อยตัวต่อไปครับ หุ้นแม่ครับมาสเตอร์ครับ
มาเตอร์ ราคา หนึ่งบาทสี่สิบสตางค์ บวกแปดสตางค์ค่ะ
ครับก็ แนวรับจะเป็นต้านนี้ครับหนึ่งบาทสามสิบสองครับ ถ้าเบรกได้ก็ไปรอลุ้นใส่นี้ครับต้านแรกหนึ่งบาทสี่สิบหกครับ ต้านถัดไปจะเป็นตรงนี้ครับที่กระชากขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวไกลไปนะเนี่ย สี่สิบหกครับต้านถัดไปจะเป็นหนึ่งบาทหกสิบสตางค์เลยทีเดียวครับ time frame สิบห้านาทีมองว่า มองว่าปิดปิดเป็น sideway down นะครับ รอจังหวะพักแถวแนวรับนะครับน่าจะสวยกว่า สำหรับมาเตอร์ครับ
มาเตอร์ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภค ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผลค่ะ
ครับก็เพิ่งลงตลาดเนาะแต่ว่ามี volume ทยอยเก็บนะสำหรับมาเตอร์นะครับ ก็น่าสนใจแต่ว่าจ่อ overbought นะมองแล้วใช่ปะ เปิดที่หนึ่งบาทสามสิบเอ็ดครับขึ้นไปสูงสุดที่หนึ่งบาทสี่สิบสองลงมาปิดที่หนึ่งบาทสี่สิบสตางค์ครับตัวนี้ก็ไม่มี อี เอ็ม เอ สองร้อยนะครับเพราะว่าเป็นหุ้นใหม่เพิ่งลงตลาดครับ volume ครับสี่สิบสามล้าน แล้วก็มี อาร์ เอส ไอ ครับจ่อ overbought ครับ หกสิบเจ็ดจุดสามเจ็ด ครับ
แนวรับ หนึ่งบาทสามสิบสามสตางค์ แนวต้านเป็น all time high เปิด ceiling ใหม่ไปที่ หนึ่งบาทหกสิบสตางค์ค่ะ
ตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้ายนะครับ เอ็น ซี แอล ครับ
เอ็น ซี แอล ราคา สามสิบสามสตางค์ บวกสองสตางค์ค่ะ
นี่ก็จ่อ overbought นะใช่เปล่า แนวรับจะเป็น ยี่สิบเก้า สตางค์ครับต้านจะอยู่ตรงนี้ครับไส้บนสุด สามสิบหก สตางค์ครับ ถ้าเบรกได้ก็ไปรอลุ้นนู่นเลยของเดือน สามสิบแปด สตางค์ของเดือนอะไรเนี่ย ของเดือนกุมภาพันธ์นะครับ สามสิบแปด สตางค์ครับ ตอนนี้ก็มีข่าวเนาะก็เลยดูน่าสนใจครับสำหรับ เอ็น ซี แอล Time Frame สิบห้า นาทีมองว่าเป็น sideway ครับแต่ว่ามี banker เข้าตอน วันที่ ยี่สิบสี่ กันยาตอนบ่าย สี่โมงครับ
เอ็น ซี แอล เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับโลจิสติกส์ ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผลค่ะ
ครับส่งกราฟเจาะ overbought นะครับแต่ว่ามีข่าวมีอะไรของเขามี story เนาะทำ story ครับ เปิดที่ สามสิบเอ็ด สตางค์ครับขึ้นไปปิดโดดที่ สามสิบสาม แล้วก็ตอนนี้ก็คือยืนเหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อย ครับ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า จะเป็น ยี่สิบห้า สตางค์ใช่ป่ะก็เลยดูน่าสนใจครับ volume ซื้อเข้าครับ ห้าแสน แหมแล้วก็ อาร์ เอส ไอ เจาะ overbought ครับ หกสิบห้าจุดสองเจ็ด
แนวรับ สามสิบ สตางค์ แนวต้าน สามสิบหก สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามสิบเก้า สตางค์ค่ะ
แต่ว่า เอ็น ซี แอล มีข่าวนะครับถ้าไปดู Time Frame Week จะมองส่วนตัวพ่อมองว่า Time Frame Week สวยครับ ก็คือโค้งแล้วก็ยกตัวมี volume เก็บนะครับสำหรับ เอ็น ซี แอล สาย run ก็จะชอบสไตล์ยกหาง N แบบนี้นะครับ มีข่าวครับสำหรับ เอ็น ซี แอล ครับ เอ็น ซี แอล ข่าวจากข่าวหุ้นบอกว่าเขาคว้างานครับสองโครงการมูลค่า สี่ร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท หกสิบหก ล้านบาทครับ แจ้งบริษัทย่อย Golden Supply เซ็นสัญญาอันนี้อ่านไม่ออกอ่านว่าไงนบันอะไรนะนบันเทีย รัฐวิสาหกิจสเปนคว้างานบริการเดี๋ยวลงในกลุ่มไลน์นะครับอ่านช่วยกันแล้วก็วิเคราะห์ข่าวร่วมกันครับหุ้นมีสัญญาณหุ้นกลับตัวสำหรับสาย วี ไอ เนาะสำหรับ เอ็น ซี แอล บริษัทมีกำไรไหม
ไม่มี
ไม่มีกำไรครับ นี่แหละสไตล์หุ้นซิ่งเลยต้องดูดีๆครับวันหุ้นหมดข่าวครับใช่ไหม หุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีวันจันทร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราออกนอกพื้นที่ครับ